จัดเตรียมอันช้อนก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เตรียมช้อนเตรียมจานก่อนอัน สวัสดีค่ะ พี่น้องขานะคะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูโปรดนะคะ ของเยาของพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่าเด้อพี่น้อง อันนี้น้ำร้อนๆอยู่นะคะ เป็นคนมักกินน้ำยาป่าแบบน้ำบ่น้ำบ่น้ำบ่ขุ่นน่ะแหมเขาเอิ้นว่าบ่ต้องเข้มข้น มักกินน้ำใสๆอันถ้าแม่เฮ็ดน้ำข้นๆปลาหลายๆนี่สิตักเอาแต่ทางหน้ามันเป็นคนมักกินจั่งซั้น หวดฮอดดากหม้อ <laughs> ผู้ใดเป็นคือแอ๋วเนี่ยพี่น้องกินน้ำยา น้ำยาป่าแล้วก็เป็นน้ำยาแบบใสๆตักเอาแต่เทิงๆมันจั่งซี้นะบ่เอาตอนปลาบ่มักบ่มักข้นๆบ่มักก้นหม้อน้ำยาป่าพี่น้องกับแคบหมู ของแซ่บของนัวมาเด้อค่ะมาเด้อสะใสเดียวมื้อนี้เมนูของโปรดเจ้าของนะคะ ชิมน้ำก่อนจักบาทว้าแซ่บตัวนี้ มาเด้อค่ะ อืมเส้นคือบ่ยาวปานใดมื้อนี้อร่อยมากแซ่บพี่น้องท่านใดที่สนใจครีมสลายฝ้าหรือพี่น้องทักได้เลยนะคะโปรส่งฟรีมีของแถมเด้อบางคนสิว่าอีหยังคือของแถม ของแถมเราจะเป็นน้ำยาซักผ้าพี่น้องมีน้ำยาซักผ้ากับกระจกนะคะ กระจกน่ารักมาก กระจกน่ารักแห้งพี่น้องน้ำยาซักผ้ากะนี่แหละค่ะ เอากำไรไปซื้อของแถมให้ลูกค้า <laughs> กำไร <coughs> กำไรอยู่ไสบ่ฮู้นะคะ เอาใจลูกค้าไว้ก่อนนะคะ <laughs> อืมแซ่บ ยัมมี่ <laughs> สดเอาสิมันจังได้น้ำพร้อมพี่น้องจ๋า เอาส้อมหมุนเอามันบ่ได้ซดน้ำ อื้อหือแซ่บแฮง ยามก้มลงมันหาบ่อะ ย้านมันหาไหม น้ำยาป่า อร่อย แซ่บไผแซ่บมันนะพี่น้อง ซาวใส่อย่างเดียวห่วยตักบ่ขึ้น
ได้ไม่อีกเหรอ
โอ้ยคือ
เนาะ
ที่ออกคักออกแน่อยู่อันนี้ช่วงนี้มันข้างหญ้าเลย
แต่มี
น้ำบกแล้วมันข้างหญ้า
บ่แม่นมันมาตานี่บ่พ่อตาข้างๆ <laughs> ตาข้างๆนี่บ่
จ้ะ อืม
เราเลี้ยงปลา
น้องของพ่อใหญ่นี่ก็มีปลาดุก
เออนั่นล่ะ
มื้อเช้านี่ เดี๋ยวมันลังขึ้นหันบ่ได้เอะใจ
ปลาบืนพี่น้อง
ปลาบืน
ฝนตกมาเมื่อวานปลาบืนหลาย
ข้างหญ้าขึ้น
อย่าว่าบ่แม่นย่างไปเห็นปลาคอมันอวยหัวลง
ลงเลย เดี๋ยวผู้เลี้ยผู้เลี้ยอยู่ในป่าหญ้าหกหก ไปแน่
อืม <coughs> กินเหมือนอีหยังไหม้หม้อบ่ หรือว่ามีคนจุดถ่านบ่ แม่ใส่หม้อข้าวแม่ใส่น้ำบ่
ขึ้นมาเนี่ยใกล้หมอน หรือเป็นหมอน ไม่ตอง
ใบตอง
โอ้ยมัน หมัว หมูไหม้
หอมไปยังไงเนาะ
หมูตะไฟบาดเดียว หมูตะไฟหอมบัดนี้แล้วเนาะสีมัน หมูไฟใส่อย่างเดียว
ไม่เผ็ดหรอก เห็นไหม หมาค่ะเจ้าพี่น้อง ใช่ไหมหืม ยัง หมาเพิ่นพี่น้องค่ะมันมาอยู่บ้านมันบ่กลับบ้านมันบ่ยอมกลับบ้านเจ้าของ อัน หน้าบ้านนะคะหมาตัวใดไกลมาก็เกลียเบิด มันเลยมาติดบ่ยอมกลับบ้าน <laughs> ย้านพ่อย้านเสียงพ่อ มา อันคือว่าดัมมี่ มันมาดัมมี่ เปิดประตูให้กลับก็บ่กลับค่ะ นอนอยู่บ้าน บ้านมันก็สิอยู่เลาะๆหมู่แถวนี้แหละพี่น้องจักว่าเรือนหลังคาใดบุ แต่มาแล้วบ่ยอมบ่ยอมกลับบ้านเจ้าของมา ผู้ใดเป็นเจ้าของก็บ่ต้องห่วงเด้อค่ะ อยู่นี่กินดีอยู่ดีแฮง <laughs> ต้มตับไก่ต้มกระดูกหมูนะคะ อืม แซ่บ มักซดน้ำ อืม น้ำแซ่บแซ่บนัว อืม เกลี้ยง แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาพี่น้องค่ะ น้ำก็บ่ยังตอนก็บ่ยัง โอ้ยยามมื้อแลงบรรยากาศดีแฮงจ้ะมื้อนี้ฝนบ่ตกเลยนะคะ แต่ว่ายามมื้อเว็นร้อนร้อนแดดว่าซั่นพี่น้อง ยามมื้อแลงมาบรรยากาศกำลังดีเนาะพี่น้องจ้ะอ้าวสำหรับมื้อนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังแรงใจตลอดบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะพี่น้องค่ะเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า